สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักเคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับ ช่องแอดหนุย channal นะครับหรือแอดหนุยคุยเรื่องหวยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับ ใบตรวจนะครับใบตรวจ ที่มีตัวเลขที่มีคุณภาพ สองฉบับนะครับวันนี้ นั่นก็คือเจ็ดเซียนนะครับ ใบตรวจเจ็ดเซียนกับใบตรวจทรงพลนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปก็ดูคำเตือนด้วยนะครับของช่องแอดหนุยคุยเรื่องหวย ขอบคุณครับ วันนี้ใบตรวจเจ็ดเซียนนะครับให้เลขที่ถุงเงินเนี่ย นะครับเป็นเลขสองนะครับ งวดนี้ให้เลขสอง งวดที่ผ่านมาให้เลขหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่าไม่เข้านะครับเลขหนึ่งไม่เข้า นะครับ กุหลาบแดง นะครับ กล้องไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับ ให้หกนะครับงวดนี้ ตรงนี้เป็นเลขหก งวดที่ผ่านมาให้เลขสามนะครับ ไม่เข้า กุหลาบแดงบนนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ กุหลาบแดงล่าง สี่ห้าหกนะครับ ห้าหกเจ็ดบน แล้วก็สี่ห้าหก แสดงว่าชนกันที่ ห้ากับหกนะครับห้ากับหก นี่คือ บนล่างของกุหลาบแดงงวดนี้นะครับ เจ็ดเซียน วี ไอ พี ล่างให้ศูนย์ นะครับแล้วก็ดวง ดวงน่า สนใจงวดนี้เป็นเลข คู่นะครับเป็นเลขคู่ศูนย์สองสี่หก ศูนย์สองสี่หก เรามาทำความเข้าใจ นะครับเฉพาะที่มันเข้านะครับ ดวงบน งวดที่ผ่านมา ไปที่สองสามสี่นะครับ แต่ปรากฏว่า หวยออกที่ เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับเจ็ดห้าเจ็ด บนไม่เข้า ส่วนสี่ห้าหกล่างนะครับสี่ห้าหก ล่างนะครับ เข้าแปดห้า วี ไอ พี ล่างห้าเข้าเป๊ะเลยนะครับ ส่วนดวง หนึ่งสามห้า ก็เข้าแปดห้า นี่คือจุด เด่นของเขาในงวดที่ผ่านมา ดูงวดนี้นะครับ ส่วนใหญ่ดวงจะไปทางล่างนะครับส่วนใหญ่ดวงจะไปทางล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นเอามาเทียบกัน ระหว่างศูนย์ สอง สี่ หก งวดนี้ผมอยากให้มองไปที่ ศูนย์กับสอง ล่างนะครับล่าง ศูนย์กับสอง เพราะอะไร วี ไอ พี ให้ศูนย์นะครับ กุหลาบแดงสี่ หก สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นตรงนี้มีสี่กับหกนะที่มันชนกันนะ สี่กับหกที่มันชนกับกุหลาบแดงล่างนะสี่ สี่กับหก เพราะฉะนั้นมันเหลืออยู่ศูนย์กับสองนี่ก็ศูนย์ มันก็น่าจะเป็นห้า ถ้าจะเข้านะครับ ถ้าตัวนี้ไม่เข้าสี่กับหกไม่เข้ามันก็จะเป็นห้าศูนย์ และก็ห้าสองนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง อยากให้มองไปคู่นี้นะครับสำหรับงวดนี้ แต่มันเป็นต้นต้นงวดก็อย่าเพิ่ง ซีเรียสนะครับ เรามาดู หลวงปู่ หลวงปู่นี่ก็แม่นไปทางล่างนะ นั่นก็ยังเรายังเห็นอยู่ที่ศูนย์นะ ก็ยังเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกก็เป็นหกสองแล้วก็หกสามนะ มันก็มาสอดคล้องกับดวง ดวงก็มีศูนย์นะครับดวงก็มีศูนย์ ศูนย์กับหก ศูนย์กับหกเป็นหลวงปู่ เพราะนั้นชนที่ศูนย์อยากจะให้มองไปที่ศูนย์นะครับท่าน สำหรับ หลวงปู่ เลขด้านหลังนะครับงวดนี้ ลูกเทวดาให้สองนะครับไปทีละสองช่องนะครับ ลูกเทวดาให้สอง บัวหลวงเก้านะครับ เพชร นพเก้า หก กับศูนย์ ทองคำนำโชคหกกับสี่ นะครับแล้วก็ราชาโชค ศูนย์ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ งวดที่ผ่านมาลูกเทวดา ให้หนึ่ง หัวหลวงหกราชาหนึ่ง เพชรนพเก้าสามกับหนึ่งทองคำ นำโชคหนึ่งกับห้านะครับ สรุปแล้วเข้า เข้าอยู่ ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ราชานำโชค ทองคำนำโชคที่ล่างนะครับ แต่งวดนี้ดูนะครับดู จะเห็นว่า เขายังให้ศูนย์นะครับ ราชานำโชค ก็ไปที่ศูนย์ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มาติดติดก็คือ หกมีสองเจ้า สี่มีเจ้าเดียวสองมีเจ้าเดียว ที่ให้ดูเพราะว่ามันเป็นเลขคู่ที่เขาให้มาของ ของงวดนี้นะครับของ เจ็ดเซียนของเลขเจ็ดเซียนนะครับ ศูนย์ก็เป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ก็ยังมีสี่ศูนย์อยู่นะครับ ต่อไป คลังตัวเลข คลังตัวเลขหลักร้อยอยู่ที่สามสี่แปดเก้า สิบอยู่ที่สี่ห้าหกเจ็ด หลักหน่วยสองสามแล้วก็เจ็ดแปดนะครับสองสามเจ็ดแปด หวยบน ห้าหกนะครับ ห้ากับหกถ้าห้ามาก็จะเป็นห้าสอง ห้าสามหกมาหกสองแล้วก็หกสามนะครับ เลขถอดรหัส ล่างนะเขาเขียนบอกว่าล่าง ศูนย์หนึ่งแล้วสี่หก คู่รหัสก็เลขคู่อยู่ที่ศูนย์สองหก เลขคี่อยู่ที่หนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับ อย่างที่ผมบอกมองไปที่ สองกับ ศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ คลังตัวเลข เข้าหรือเปล่า เพราะหวยออกที่ เจ็ด ห้าเจ็ดนะครับเจ็ดห้าเจ็ด ก็จะออกเข้าอยู่ที่ห้านะครับ เจ็ดไม่มานะครับ แล้วคลังตัวเลขงวดนี้ล่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าสิบนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าสิบ เพราะฉะนั้นเรามองไปที่สิบนะครับงวดนี้ ผมว่าน่าจะมีให้เห็น สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มองไปที่ สี่ห้าหกเจ็ด ยังตัดไม่ขาดนะครับ โดยเฉพาะสี่หกเจ็ด เจ็ดออกไปแล้วห้าออกไปแล้วมันจะเหลือสี่กับหกหรือเปล่า ความคิดส่วนตัวนะครับ ก็อยากให้มองอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ห้ากับหก ตัวนี้สี่ห้าหก ส่วนเจ็ดเซียน ห้าหกเจ็ดนะครับ อยู่ที่เลขหลักสิบนะครับ หลักสิบบน นะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเจ็ดเซียนให้ สองสามสี่นะครับ สองสามสี่ออก เจ็ด ห้าเจ็ดก็ไม่เข้านะครับ แต่ไปติดหลักสิบอยู่นะครับหลักสิบของคลังตัวเลข แต่งวดนี้ ระหว่าง คลังตัวเลขกับ เลขเจ็ดเซียนตัวนี้ ชนกัน ส่วนล่างนะครับส่วนล่าง ศูนย์หนึ่ง สี่หก ผมอยากให้มองไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์สองหก งวดที่ผ่านมา เข้าไหมเอ่ย งวดที่ผ่านมาเขาให้เลขตัวเดิมนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หกเดี๋ยวเขาให้เลขตัวเดิมชุดนี้เลขตัวเดิมนะครับ เขาจะเปลี่ยนที่เลขฝ่ามือหรือเปล่าดูก่อนนะครับ งวด งวดฝ่ามือ หัวแม่มือเก้า หก สอง สี่ ศูนย์ อ่าเขาจะเปลี่ยนที่ฝ่ามือนะครับ งวดที่ผ่านมาออก ก็ไม่มา ตามนัดครับไม่มาตามนัดเลย แต่ว่าเข้าขี้ขี้คู่ไม่ติดนะครับไม่มีแปด งวดนี้เหมือนเดิมนะครับเขาให้เหมือนเดิมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ผมขอให้เน้นไปที่หลักสิบบนนะครับงวดนี้ สิบบนน่าจะมีให้เห็น ต่อไป ลูก เทวดานะครับลูกเทวดา สี่บัวหลวงศูนย์ รวยศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วก็ศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมา เข้าที่บัวหลวงนะครับบัวหลวงให้ห้า ก็เข้า แปดห้ากับห้าเจ็ด วันนี้บัวหลวงให้ศูนย์นะครับ ผมถึงบอกว่าเจ็ดเซียนงวดนี้น่าจะ น่าจะมองไปที่ศูนย์ นะ มองไปที่ศูนย์ ส่วนหวยวันที่สามศูนย์ ธันวาหกหก เด่นที่ศูนย์กับห้า ถ้าศูนย์ก็สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าก็สี่ห้าห้าห้า ก็อยากให้มองไปที่ เลขศูนย์นะครับ จะได้ เป็นไปในแนวทางคน เดียวกันมาที่คลังตัวเลขล่าง หลักสิบ สอง สาม สี่ ห้า หลักหน่วยอยู่ที่ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็เจ็ด ถ้าเป็นไปได้ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นี่แหละ นะ ถ้าเป็นไปอย่างนั้นมันน่าจะอยู่ประมาณนี้ เพราะมันศูนย์เขาให้วางไว้ที่หลักหน่วยตามคลังเขา นะครับมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนเลขเจ็ดเซียนอยู่ที่ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ งวดนี้เต็มไปด้วยศูนย์ของเจ็ดเตียนนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะ งวดที่ผ่านมาคลังตัวเลขเลขออกห้าแปดแปดห้า เข้าหลักหน่วยนะครับเข้าหลักหน่วยที่ห้า หวยออกแปดห้านะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ ให้ดูที่หลักหน่วย นะครับ หลักหน่วยก็น่าจะอยู่ที่ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด อยากให้มองเลขคู่ชุดนี้เพราะอะไรถึงมองเลขคู่ เพราะไปมันไปสอดคล้องกับ เลข ที่ วงกลมครับ เลขดวงนะ มันไปชนกับเลขดวงที่มีศูนย์ สอง สี่ หกนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็เลขหลวงปู่ ศูนย์กับหก นี่คือเจ็ดเตียนนะครับ เจ็ดเตียนผมจะเอาตัวแม่นๆมาให้ดูตัวนี้แม่นนะครับแม่นไม่ค่อย ไม่ผิด ตัวนี้แม่นก็ไม่ผิดตัวนี้แม่นก็ยังไม่ผิด ตัวนี้ผิด ตัวนี้ก็เคยผิดสองตัวนี้เคยผิดนะบนนะ แต่ล่างยังไม่ผิดนะครับ เอฟ ซี ที่เคารพล่างเขายังไม่ผิด นั่นก็คือสี่ ห้า หก ศูนย์ ถ้าเป็นไปตามโครงสร้างนี้ก็จะเป็นสี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์และก็หก ศูนย์ นะครับอันนี้ดูตามใบตรวจนะครับ คือถ้ามาก็จะมาแบบนี้ ก็อย่างสี่กับห้าไม่มีแต่หกแต่เอาศูนย์มาใส่ก็จับเป็นเลขวิน ตัวนี้ก็เป็นเลขคลัง คลังตัวเลขนะครับ ก็น่าจะเข้าประมาณนี้ผมว่านะ ไม่ไม่น่าจะพลาดงวดนี้ นี่คือเจ็ดเซียนนะครับ ยังมี อีกฉบับหนึ่ง ที่วันนี้ผมเอาลงให้นะครับ เห็นว่า มี เอฟ ซี ขอมานั่นก็คือ ไปตรวจทรงพล นะครับทรงพล ผมเพิ่งลง งวดนี้งวดแรกนะครับ ไปตรวจทรงพลเพราะว่า เอฟ ซี เขาขอมาผมก็ จัดให้นะครับ ทรงพลงวดนี้นะครับ เลขเขาไม่เยอะดีนะผมเอามาดูแล้ว เลขพยากรณ์ หก ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับเลขในวงกลม หนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดหก หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหก ก็อยู่ที่หกครับ ศูนย์กับหนึ่งโอ้โหดึงเด่นเลย ดึงเด่นเลยหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ชัวร์เลขขั้นเทพท้าพิสูจน์เดินไปที่หก ตัวเดียวนะครับ ท้าลอง อืมถูกหรือเปล่ามามาถูกใบไหมเนี่ย อืมมัน ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษดิ ห้าเจ็ดห้าโอ้มันสลับใบกัน นะขอโทษนะครับ นี่คือเลขเจ็ดเซียนงวด ที่ออก สามห้าหก เจ็ดห้าเจ็ด ผมก็พยายามหามาได้แค่นี้แต่นี่ใบปัจจุบันอันนี้ใบหลอกไปขอทางร้านเขามานะครับ ขอซื้อทางร้านเขาเขาก็ให้มานะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ดึงเด่นห้า สอง ห้าหนึ่งสองนะครับดึงเด่นห้าหนึ่งสองเลขตาราง ก็จะเป็น ห้า นะครับห้า หนึ่งสองเก้าเจ็ด ก็จะมาที่ห้าหนึ่งสองนะครับ เลข เลขเทพนะเขาบอกว่าอย่างนั้น ชัวร์เลขเทพนะขั้นเทพเจ้า ตัวเดียวห้า ห้าหนึ่งห้าสองนะ งวดสามสิบธันวาที่จะถึงนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นบนนะเพราะมันมาให้มาคู่กันผมก็เพิ่งดู อันนี้ ชัวร์เลขขั้นเทพตัวนี้ให้เจ็ด คือห้ากับเจ็ดออกมาแล้ว เขาท้าพิสูจน์ว่าห้ากับเจ็ดน่าจะมีอีกนั้นก็คือห้าสองเจ็ดสอง ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ แปะ ไข่ฟงนะครับแปะไข่ฟงแปดกับสาม แปดเก้า แปดสามสามเก้าแล้วก็ สามหกชุดสามตัวอยู่ที่ ห้า แปดเก้า นะครับ ก็ดูเอาไว้นะครับ แม่ชีลอยน้ำนะงวดนี้ให้สอง สองห้าแล้วก็สองสาม ปะ ทุชนปะทุชน สี่กับศูนย์ สามสี่ห้าสี่หนึ่งสี่ สวยๆแล้วก็แจ่มศูนย์ ก็ยังอยู่ที่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ สมบัติพระอุมาเจ็ด ก็ยังให้เจ็ดห้าเจ็ดหกอยู่ นะครับ แจ๋วจริงห้ากับเจ็ดซึ่งออกไปแล้วอยู่ที่ท้าพิสูจน์ <coughs> ด้านหน้านะครับ สอเมืองสิงห์ ห้ากับเจ็ด ใบนี้อยู่ที่ห้ากับเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ห้าแปดออกไปแล้วห้าเก้า เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ แจ๋วจริงห้ากับเจ็ด นอสตา นอสตา หนึ่งนอสตาหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม ออริยะนะครับเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ อาจารย์เสียงพินลุ่มน้ำปิงสอง นะครับ ก็น่าน่าจะติดกับเขาบ้างก็คือสองนะฉบับนี้ ผมดู เพราะเจ็ดเซียนเข้ามาที่ศูนย์สองสี่หก ถังทองห้า นี่คือเลข ของ ธนพลสอง ก็ยังมีให้เห็นนะครับ ถ้าสรุปนะ แม่ ชีลอยน้ำก็อยู่ที่ ที่คือได้ได้ลุ้นนะครับคือได้ลุ้นที่สอง แล้วก็ปุถุชนนี่ก็ สี่ อาจารย์เสียงพินนี่ก็ สอง มีอยู่สองอาจารย์นอกนั้นจะเป็นห้ากับเจ็ด นอกนั้นจะเป็นห้ากับเจ็ด ถ้าห้ากับเจ็ดมาก็โอ้ ต้องยกให้ทรงพลเลยงวดนี้ถ้าห้ากับเจ็ดมานะ นี่คือใบตรวจทรงพล ถ้าทำสถิติดีงวดหน้าเจอกันอีกครับ นี่ก็คือ ผมว่าน่าจะเป็น ไฮไลท์ของของทรงพล เลขตารางอยู่ที่ห้า หนึ่งแล้วก็สอง นะครับ ผมอยากให้มองไปที่สอง เพราะมันชนกับเจ็ดเตียนนะครับเจ็ดเตียน ส่วนห้ากับเจ็ดกับแปด จะยังคงอยู่หรือเปล่านะ ต้องฝาก เอฟ ซี เอาไว้นะครับ เพราะว่าเลขเจ็ดเตียน เลขเจ็ดเซียนที่ไม่ผิดเลย นี่คือ สถิติ เท่าที่ผมทำสคริปต์หวยมา ต้องยกให้นะครับต้องยกให้เขาล่ะ นี่คือออกแปดห้านะครับออกแปดห้า ห้าแปดแปดห้างวดที่ผ่านมา นี่ออกเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด อันนี้ออกหนึ่งสี่นะครับ นี่ที่ผมทำสคริปต์มาสี่งวด ไม่เคยผิด เพราะฉะนั้น ฝาก เอฟ ซี ดูตัวนี้เลยนะครับ เอาไว้เฉลยใกล้ๆออก แต่ผมมีเลขในใจแล้วล่ะ เลขล่างนะครับงวดนี้อยู่ในนี้แหละ เพราะมันมีหวยสูตรที่มันมาชนกัน เป็นเลขคู่ สำหรับงวดนี้ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ท่านใดที่มี ข้างล่างนะเลขล่างที่มี เลขคู่อยู่ในใจก็ ถือว่าได้เปรียบแหละตอนนี้นะครับถือว่าท่านได้เปรียบ ก็หาตัวอื่นเข้าไปประกบเท่านั้นเอง นะครับแต่ผมไม่มีคู่คี่นะครับ เพราะคู่คี่ทำให้อกหักมาแล้วถ้างวดที่แล้วเอาคู่คี่อีกมันก็ออกห้าเจ็ดอ่ะ เจ๊งเลยก็งวดนี้ก็ไม่มีคู่คี่อาจจะเป็นคู่คู่หรือคี่คี่เหมือนเดิมนะครับหวยงวดนี้ นะครับ งวดนี้ สอง อันนี้ก็ยังมีสองให้เห็นนะครับ ก็ยังพอใกล้เคียง จะเป็นสองห้า สองเจ็ด สองแปดหรือสองเก้า นะสองเก้า สองห้า สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้า อยู่ในใจนะครับอยู่ในใจ เป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี ที่รักเคารพทุกท่าน พอเห็น ลางๆหรือยัง แต่ยังอีกนานนะผมเพิ่งลงใบตรวจ เอกสารต่างๆเพิ่งได้มาก็น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะลงเป็นหนังสือให้หมดเลย ลงรวดเดียวเพราะมันใกล้ มันระยะกระชั้นชิดเพียงเพียง หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ เจ็ดเซียนนะครับก็ขอฝากไว้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หก ขอให้ เอฟ ซี ได้รับไปพิจารณาด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการจัดหาเอกสารหลักฐาน แม่นๆมาให้ท่านนะครับ และก็ต้องกราบขอบพระคุณ เจ้าของใบตรวจเจ็ดเซียนนะครับ ขอให้ท่านร่ำรวยๆนะครับและ ทรงผล สอง สองใบตรวจนะครับ ที่ เอฟ ซี ขอมาผมก็จัดให้ตามคำขอ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปข้างหน้าครับผม